สวัสดีครับวันที่ ยี่สิบสอง เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ มาดูราคาทองคำกันครับ ไปดู time frame เอช หนึ่ง นะครับ ราคาทองคำที่ดีดขึ้นมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็บวกมาเรื่อยๆนะครับ จนวันนี้ราคามาชนแนว supply ทางด้านบนบริเวณ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม บวกลบนะครับ บริเวณกรอบสีเหลืองที่ผมลากเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันว่าโอกาสที่จะผ่านมีไหมนะครับ ก็เข้าไปดูใน time frame ที่เล็กลง ห้า นาที เพราะฉะนั้นในบริเวณกรอบสีเหลืองที่ผมลากเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดที่พูดถึงดังกล่าว แต่ว่าในการเทรดของเราเนี่ยเทรดใน time frame สั้นเป็น day trade เข้าออเดอร์ใน สาม นาทีหรือไม่ก็ หนึ่ง นาที แต่โดยส่วนใหญ่ผมเข้าประมาณ หนึ่ง หรือไม่ก็ สาม นะครับ เราก็มาวิเคราะห์อย่างน้อยก็น่าจะมีจุดเข้าหลายครั้งใน หนึ่ง วันครับ เข้าไปที่ time frame หนึ่ง นาที ใน time frame หนึ่ง นาทีเนี่ยครับ ราคาเนี่ยไม่สามารถผ่านกรอบสีเหลืองด้านบนบริเวณนี้ไปนะครับ ยังไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นใน time frame หนึ่ง นาทีเนี่ยก็มองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนแนวโน้มในระยะสั้นก่อนนะครับ จุดนี้เนี่ยก็ bias เป็นหน้า short นะครับใน time frame สั้น พอ CHoCH ตรงนี้เป็นช่วงเวลาในช่วงเช้า ซึ่งผมยังไม่ได้เทรดแต่นี้วิเคราะห์ออเดอร์ย้อนหลังนิดนึง ก็น่าจะมอง bias short ซึ่งจริงๆ ถ้าออเดอร์แรกเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดนี้ครับ เป็น supply ตรงนี้นะครับ ตั้ง pending order ไว้ ก็ลงมาน่าจะ ที พี แต่ผมไม่เห็นตอนที่ราคาถอยลงมาตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็น bias short อยู่ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น BOS ใน time frame หนึ่ง นาที ก็มองหาจุดที่เข้านะครับ ผมก็เห็นตรงนี้ครับ เป็น supply โดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เป๊ะนะครับ ลองคร่าวๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะตั้ง sell limit เอาไว้นะครับ stop loss ที่ high ทางด้านบน ที พี เนี่ยอาจจะบริเวณบริเวณนี้หรือบริเวณนี้เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนะครับ ตั้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งออเดอร์ไว้ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เวลาราคาก็เด้งขึ้นไปติดออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ อยู่ที่บริเวณ low เดิมก่อนหน้าตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ก็รอลุ้นกันว่าจะลงไป ที พี ไหมนะครับ อันนี้มาดูออเดอร์จริงนะครับ ที่ match เนี่ยครับ จะเห็นลูกศรสีแดงตรงนี้เป็นราคา sell limit ที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ ราคาก็ย่อลงมา ผมตั้ง ที พี ไว้บริเวณนี้ ซึ่งประมาณนี้ อาจจะขยับขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่า stop loss เดิมผมตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ พอราคาลงมาเนี่ย ปิดต่ำกว่าตรงนี้ ผมก็เลื่อนมาเป็นจุด break even ก็คือการหน้าทุนตรงนี้ไว้เพราะ stop loss ก็เลยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังไงออเดอร์นี้ก็น่าจะไร้ความเสี่ยง แต่มาดูกันนะครับว่า จะ ที พี ไหมนะครับ เวลาบ่ายสองยี่สิบนะครับมาอัปเดตออเดอร์นะครับ ก็ลงมาตามที่คาดเอาไว้แต่ยังไม่ถึงจุด ที พี นะครับ ซึ่งจริงๆจุดนี้เนี่ยก็อาจจะออกก็น่าจะได้นะครับ บริเวณนี้ แต่ผมตั้งเอาไว้บริเวณนี้ ซึ่งถ้าจุดนี้เนี่ยก็คือหนึ่งต่อสองซึ่งน่าจะ ที พี ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกำลังพิจารณาว่าจะยังอยู่ต่อไปที่จุดเดิมหรือขยับจุดออกมาอยู่ที่บริเวณนี้แทน ก็ดูจากแท่ง rejection บริเวณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทะลุลงมาแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวต้าน แล้วแนวต้านน่ะไม่ควรปิดขึ้นไปข้างบนแนวต้านนี้ แล้วก็ควรจะลงมาแบบนี้นะครับ เป็นแนวต้าน ราคาทะลุลงมา ขึ้นไปชนแนวต้าน ราคาควรจะลงมาแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าราคาขึ้นไปทะลุอย่างนี้ ก็อาจจะพิจารณาปิดโดยรอให้ย่อลงมาบริเวณแถวๆนี้ก็อาจจะปิดออเดอร์นี้ครับ เวลาบ่ายสามสิบเจ็ดนาทีครับ มาอัปเดตออเดอร์นี้กันครับ ล่าสุดราคาทองก็หลุด low ใน time frame สามนาทีลงมานะครับ ผมยังตั้ง ที พี อยู่ที่จุดเดิมนะครับ ก็รอดูครับ ถ้าไหลแรงอย่างนี้ก็อีกไม่กี่นาทีก็น่าจะ ที พี ครับบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ BOS ลงมาแล้วก็ราคาขึ้น retest ย้อนไปที่จริงๆ จุดนี้เนี่ย ถ้ายังมีมีออเดอร์ก็เป็นจุดเข้าอีกชุดหนึ่งได้ครับ แล้วก็ stop loss ตรงนี้ จุดอาจจะประมาณ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม แล้วแต่ตั้งเอานะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าราคาปิดต่ำกว่า ตรงนี้อ่าปิดต่ำกว่าแล้วอรอดูอีกนิดหนึ่งครับ มาอัปเดตนะครับ ราคาใกล้ ที พี แล้วครับ ออเดอร์นี้ใช้เวลาประมาณน่าจะสองชั่วโมงกว่านะครับ ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงบวกลบนิดๆนะครับ มาสามชั่วโมงครึ่ง มาตอนนี้บ่ายสามครึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ ผมตั้งใจว่าในหนึ่งพอร์ตเนี่ยก็จะเทรดแค่วันละสองออเดอร์นะครับ อย่างเช่นกรณีบวกเนี่ยก็จะเทรดแค่สองไม้ก็จะหยุด กรณีลบก็เช่นกัน สองไม้หยุด เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเทรดสองไม้ ถ้า win หนึ่ง loss หนึ่ง loss เนี่ย จุดห้าเปอร์เซ็นต์ win หนึ่งต่อสอง วันนั้นก็ยังบวกนะครับ แต่ถ้า loss loss วันนั้นลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองไม้ แต่ถ้า win win วันนั้นบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แนวไม่ได้ aggressive มากนะครับ ใกล้ละ โอเค ที พี ครับ สรุปออเดอร์นี้ครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนอย่างที่บอกนะครับ กรอบสีเหลืองตรงนี้เนี่ย เป็น supply ทางด้านซ้ายใหญ่ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงที่ชนแล้วอาจจะไม่ผ่านนะครับ ผมคิดว่าพอไม่ผ่านก็น่าจะย่อนะครับ แล้วก็ไม่นั่งดูใน time frame เล็ก หนึ่ง นาทีหรือ สาม นาที ตรงนี้มีสัญญาณเปลี่ยนเทรนเล็กๆนะครับ จุดเข้าจุดแรก แต่ผมไม่ได้เข้านะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ ที พี หนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น BOS ใน time frame เล็ก ราคาย้อนขึ้นไปนะครับ จุดเข้าผมตั้งตรงนี้นะครับ fair value gap ตรงนี้นะครับ ตั้ง pending order ไว้ stop loss อยู่ข้างบน ที พี อยู่ข้างล่างครับ ประมาณ หนึ่งต่อ สองจุดสี่ โดยประมาณ RR นะครับ ใช้เวลาตั้งแต่เปิดออเดอร์มาก็ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณครับ บันทึกนี้สวัสดีครับ